กับวันนี้พบกับ LOEB อีกแล้วนะครับ เราก็จะมา เล่น Unturned เมื่อวานไม่ได้ถ่ายเพราะคลิปมันไม่อัด นะครับ ก็ขอโทษที <coughs> มา ก็หาของได้เยอะตั้งเยอะ แต่ไม่ได้ถ่าย น่าเสียดายมาก ได้แค่นี้ประมาณนี้ เมื่อวานไม่ได้ถ่าย นะครับ ก็ คลิปมันอัพเสร็จไม่ได้ ซามูไรอีกแล้ว ขอเก็บเสียง ซามูไร อันนี้คือบ้านพักของเรา ไม่เป็นไร เราว่ามี หลังนี้ มันไม่เรียกว่าหลัง เอาแม็กนี้มา ต่อไปจะถ่ายไอ้พาลาดินนะครับ อัพ2คลิปเลย ไม่รู้ว่าจะไหวไหม ตะวันกำลังขึ้น กินไม่ถึง โอ้ หากินอาหาร นี่น้ำเป็นที่แบบนี้ เกมนี้นี่หว่าเก็บไว้ ตอนนี้ยัง ไม่เจอนะ เฮ้ยเจอแล้ว เอ๊ะ ได้แล้วได้แล้ว สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าน้ำมัน ไม่มีน้ำมัน คราวนี้เราก็ สามารถ ขี่รถทั้งวันได้แล้ว <coughs> ครับ ที่ขวาเลย แต่เลือดรถ เลือดของรถมันไม่ รถมันพังไง คันนี้ดีกว่า นี่มานี่มานี่ รอผีก่อน เอานี้แล้วกัน เจอ อีกคันหนึ่ง อยากเอานี้ออกมา กล่องเลือดนี่ก็เยอะไปเนี่ย บางที ของเลือดมันก็เยอะไป ไม่ต้องเก็บแล้วมั้งพวกลงเลือด อาหารนี่ไม่ต้องเก็บ ยาก็ไม่ต้องเก็บเยอะแล้ว อุ้ยโดนตกเลย ทางนี้ดีไปทางนี้ ใครทหารนี่ เยี่ยม เดี๋ยวมีบอสแก้แค้นแม่ง พออยู่ โอ้ จิบละจิบจิบจิบ เอาไปซื้อหมด ยิงโดนรถ ยิงโดนรถอีกแล้ว ไปไหนดี มาถูกแล้ว <coughs> ฟาร์มต่อ เลยนะครับ เรือพักก็จบละ อ๋อเมืองนี่เดี๋ยว ไปไหนดี ค่ายทหาร รถใครวะ รถกูเนี่ย ล้อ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  อันนี้เมืองเก่า ลองตรงนี้ก่อน ไปหาบอสอีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวขอตัดคลิป ก่อน เฮ้ย มาครับ มีบอสไหม เฮ้ย มีบอส มีบอสนะครับ เรายิงอยู่ห่างๆ นี่ ไปนำมันเลยไหม ไปนำมันเลย ชิบหาย ไอ้บอส ไอ้ชิบหาย ตาย มีอะไรบ้าง ผมนี่หมดกันเลย ทีเดียว โอ้กระสุนหมดเลย กระสุนกูหมดเลยเฮีย ชิบหาย กระสุนแทบหมด ประสบความสำเร็จแล้วฆ่าบอสได้หนึ่งตัว เฮ้ย โอ้ย เย้ ตอนนี้เราก็ได้ เอาทิ้งไป เรื่อยตอนไหน แบบดี ดีก็เจอกระเป๋าระดับตำนาน ในเวลาจัดพวกกระทรวงนะ มากันครับ ก็ แป๊บหนึ่ง ไปหาของอีกสักพัก <coughs> อีกแป๊บ เราก็จบด้วยกัน เชีย เต็มเลย นี่อัพเต็มแล้ว ความแม่นยำ23 23เนี่ย ที่จริงผมเข้าไปยิงก็ได้ แต่ผมกลัวตายตอนมัน เจอกันนะครับ บ๊ายบาย แล้วก่อน ในเมื่อดูคลิปจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้ผม เป็นกำลังใจให้ผมนะครับด้านล่างกดติดตาม กด subscribe จบนะครับ ลาก่อย โอ้ย ยังไม่จบนะครับ จะได้อะไรจะได้อะไรจะได้อะไรปะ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 อามาโดนี่จบแล้วนะครับ นี่คือการเปิดไอเทม